วันนี้ จะมา ประดิษฐ์ อุปกรณ์ ล้างรถนะครับเป็นปืนล้างรถโดยไม่ใช้ไฟฟ้านะครับ โปรเจกต์นี้นะครับผมได้ไอเดียมาจาก ต้องให้เครดิตนะครับDIY by ช่างแบงค์นะครับ คือผมดูมาจากในคลิปของ ช่างแบงค์นะฮะก็ขอขอบคุณแนวคิดนะครับแล้วผมก็ จะมาทำ ไว้ใช้เองนะฮะเอาไว้ล้างรถ โอเคเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันครับ ครับอุปกรณ์ทุกชิ้นที่ประกอบนะครับ นอกจากท่อ แล้วที่ผมไม่ได้ซื้อนะครับท่อคือผมเก็บเอาของเก่าแล้วก็ผมมีเองอยู่แล้วนะฮะจะมีซื้อก็เป็นพวกข้อรถวาล์ว แล้วก็ตัว3ทางนะครับ3ทางข้อรถพวกนี้ฮะที่จะต้องซื้อเพิ่ม นี่คือ ท่อที่ผมตัดไว้แล้วนะฮะแล้วก็ผมวางโครงไว้ละ คือขนาดเนี้ย ผมไม่ได้ฟิกไว้นะครับว่าต้องยาวกี่เซนกี่เซนนะครับ ก็คือผม กะเอานะฮะแล้วแต่ชอบแล้วกันถ้าเกิดเพื่อนๆจะไปทำก็ เอาแล้วแต่ชอบนะครับว่าจะชอบขนาดไหน คือท่อตัวนี้ผมก็คือท่อเนี่ยผมมีอยู่แล้วผมไม่ได้ซื้อนะครับพวกเนี่ย แล้วก็ ต้องขอบคุณแนวคิดของ ช่างแบงค์นะครับDIY by ช่างแบงค์นะครับ ก็ไปดูคลิปต่างๆของพี่เขาได้นะครับเขา เรียนสายช่างมาโดยตรงอิเล็กทรอนิกส์โดยตรงนะครับผมเป็นช่างที่แบบ ผมไม่ได้เรียนด้านช่างมานะครับผมใช้ประสบการณ์เอาอย่างเดียว ก็ฝากช่องของช่างแบงค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดู ตอนผมประกอบนะฮะก็เนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวปืนที่จะเป็นปืนยิง ก็ผมใช้วาล์ว แบบนี้เอาไว้ด้านข้างนะครับ นี่คือตัวปืนยิงตัวฉีดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว แอร์แวร์ หรือเรียกอีกอย่างนึงครับเขาเรียกว่า แอร์แวร์ นะครับประมาณนี้ แรกนะครับจะประกอบตัวกลางก่อน ช่างบ้านนอกครับ ใช้มืออย่างเดียว โอเคครับ ตอนนี้ก็ ส่วนฐานนะครับ เรียบร้อยแล้ว ทางนี้ที่ผมใส่วาล์วนะครับ คือตรงนี้เป็นทางน้ำออกที่จะไปปืนนะครับ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งจะปิดไว้ คือขาตัวนี้เราจะได้ตั้งได้นะฮะ ตอนนี้ขาเสร็จแล้วเหลือใส่ ตัวที่จะเป็นตัวกดอากาศตัว แอร์แวร์ นะครับ ครับ ตัวนี้เรียบร้อย ก็เหลือแค่ทดลองระบบแล้วก็ ต่อไปก็จะประกอบ ตัวฉีดนะครับ ประกอบก็เสร็จนะครับ คือน้ำจะสายน้ำเข้านะครับ จะเข้าจากทางนู้นนะฮะ แล้วก็ดันขึ้นมา แล้วก็จะมาดันอากาศไว้ข้างบนตรงนี้นะครับ สองที่ เสร็จแล้วก็จะมาดันอีกรอบหนึ่ง แล้วก็น้ำฝั่งนี้ก็จะเป็นทางน้ำออกนะครับ ที่เราจะต่อเข้ากับปืนตัวนี้นะฮะ น้ำเข้า ดันอากาศไปข้างบนนะครับ แล้วก็ไป แล้วก็ดันอากาศไปข้างบน แล้วก็อากาศข้างบนครับ เมื่อมันโดนบีบ มันก็จะดัน ออกมาเพื่อส่งแรงดัน น้ำแรงๆนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็จะทดลองแล้วฮะ แล้วก็พอดีไปหาได้เนี่ย เป็นตัวต่อน้ำหยดนะครับ ถอดเข้าถอดออกง่าย ถ้าเราจะถอดสายเราก็แค่หมุนแล้วก็ถอด หมุนนะฮะ แล้วก็ถอดออก มันจะสะดวกต่อการประกอบเข้าประกอบออกนะครับ ไม่ต้องเราจะได้เก็บสายยางได้นะฮะ นี่ครับการทำงานก็คืออันนั้นต่อมาจากก๊อกนะครับ แล้วก็มาต่อเข้ากับ ตัวปั๊มแอร์แวร์นะครับ เมื่อผ่านตัวปั๊มแอร์แวร์นะครับ ก็น้ำจะดันอากาศแล้วก็เสร็จก็จะมาออกที่สายปืนของเรานะครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานครับ เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ เมื่อแรงดันน้ำต่ำลงนะครับเราก็ปิดวาล์วก่อนให้แรงดันน้ำมันดันใน ท่อแอร์แวร์ก่อนนะครับแล้วก็ จากนั้นก็เดี๋ยวมาลองดูความแรงครับ ดูที่พื้นนะฮะ โอเคเดี๋ยวดูใหม่ เดี๋ยวดูตรงที่เขาดำๆนะครับตรงนี้ ดูตรงนี้แล้วกันนะครับแถวๆนี้ เห็นไหมครับพื้นที่มันเป็นตะไคร่นะครับอันนี้เป็นพื้นแฉะน้ำนะครับ ดูนะฮะตรงนี้เป็น นี่ฮะเป็นตะไคร่นะครับ สังเกต ตรงตะไคร่น้ำสีขาวๆนะครับ ไอ้สีเขียวๆตอนนี้จะออกนะฮะ ก็ถือว่าแรงได้ระดับหนึ่งนะครับ ล้างอ่างล้างอะไรได้ล้างอ่างกุ้งได้นะครับ โดยต้นทุน 300-400 บาทนะครับดู นะครับ คอยดูแรงดันนะครับปกติถ้าเป็นสายยางเปล่านะครับจะฉีดไม่ถึง ข้ามถนนนะครับแต่ตอนนี้มาลองดูแรงดัน แรงดันเพิ่มขึ้นเยอะครับ ก็โอเคครับ หลังจากทดลองก็ถือว่าแรงดัน จากน้ำประปาธรรมดานะครับ มันก็เพิ่มแรงดันขึ้นนะฮะแล้วก็ใช้ ล้างรถล้างอะไรได้แต่ก็จะไปเทียบกับ ปั๊มล้างรถปั๊มแรงดันสูงโดยตรง มันก็สู้ไม่ได้นะครับเพราะว่า อันนี้ลงทุนแค่ 300-400 นะกับตัวนั้นก็ 1,000-2,000 นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีระดับหนึ่งนะฮะ ก็เพื่อนๆก็ไป ถ้าสนใจนะครับคือเราไม่ได้ทำ เป็นรับจ้างอะไรก็ เราประดิษฐ์เอาครับก็ ราคาไม่แพงฮะ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ ทำเป็น ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ ช่อง DIY by ช่างแบงค์นะครับที่ คิดแนวคิดนี้มานะครับ ก็แล้วก็อีกอย่างนึงก็ชมคลิปแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับดูชมคลิปต่างๆได้ที่ช่อง DDT Channel ของผมได้นะฮะ ฝากด้วยนะครับทุกคลิปมีประโยชน์นะครับเกือบทุกคลิปมีประโยชน์ ที่ช่อง DDT Channel นะครับพิมพ์ www.youtube.com/c พิมพ์เล็กนะครับแล้วก็ slash แล้วก็ DDT Channel ติดกันพิมพ์ใหญ่นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ